ดูองค์ไหนก่อนดีครับ อันนี้ดูองค์นี้ ผมลงน้ำมันไว้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวแห้งแล้วกลับ ดูครับ องค์นี้ องค์องค์นี้เขาทำทำมาไม่เยอะนะครับ วัดปากน้ำเขาต้องการ แต่ว่าแบบจำลองของไอ้ ทั้งวัดปากน้ำทั้งวัดไอ้ระฆัง สมเด็จใจชัยโย ทางวัดเขารู้ทันทีเลย เพราะว่า เอวันนั้นนะวัตถุมงคลเขาทำแค่ร้อยองค์ ตั้งแต่ไอ้ หลวงพ่อสมเด็จพระยา สังวร แกทำขยันทำปลุกเสก แกว่าไม่ทำเยอะ เพราะว่าไอ้ ช่างช่างอันนี้ยังไม่นี่ฮะ ได้ได้ช่างมาได้แค่นี้ ก็เลยทางวัดระฆังแล้ววัดปากน้ำ เขารู้ข่าวเขาก็ต้องการต้องการอยากได้ เก่าแก่มาก มันก็คล้ายไอ้สมเด็จ ไอ้นี่แหละวัดระฆังร้อยปี ร้อยปีของแท้เขาก็ยังมียันข้างหลัง แล้วก็ถ้าอันนี้ไม่มีเขาก็ตีตาสีแดงข้างนอกเพราะว่าเอาให้ความซึ้งซึ้งน้ำใจเขามี สวยมากเลย ผมมีทาน้ำมันนะ แต่ก่อนขาวตุ้งตุ้งหมดทั้งองค์ แต่มันซึมลงคาถาอักขระ ส่วนองค์นี้ องค์องค์นี้มีหลวงปู่มั่น ปุริทันโตนี่ องค์นี้ก็ ราคาหลักเป็นแสนเหมือนกัน ลงน้ำมันน้ำมันก็ เดี๋ยวแห้ง ข้างหลังเป็นรูปไอ้ พระพระพุทธไอ้ ปทุมนะฮะ พุทธโปรดปทุม ดูดูตาดูลาย หลวงปู่มั่น อุบัติเหตุนี้คาดแถวดี เขียนว่าสมเด็จพุทธ พุทธปฐม สมเด็จพุทธปฐม ข้างหลัง ทั่วไปร้านร้านพระทั่วไปก็รู้ดี ส่วนนี้ครบรอบ หลวงปู่ศรีมหาวีโร ครบรอบไอ้ เก้าสิบเอ็ดปี เก้าสิบเอ็ดปีอายุ แล้วก็ นี่เขาเขาเรียกไอ้นี่นี่ครับ รุ่นรับทรัพย์ อำเภอศรีสมเด็จ เก้าสิบเอ็ดปี หลวงปู่ศรีมหาวีโรรุ่นรับทรัพย์ วัดปากบุง ผมเรียกว่ารุ่น ไอ หินเหล็กไฟ เขาเรียก รุ่นนี้ก็หินเหล็กไฟ ขอบสวย ทองคำทองคำแท่งบัวเก่า หายาก มีอยู่แต่ว่าเนื้อแบบนี้หายาก อันนี้อันเอาไหนก่อน เอาวงต่อมาเลยอันนี้ อันนี้ก็อย่า รุ่นไอ โยนก โยนก เนี่ยรุ่นโยนก เก่าแก่มากเลย รุ่นนี้ ผมเคยมีเอาแจกให้อยู่เคยเห็นเขาไปให้ร้านผ้าอยู่ นะฮะหาหายากมากเลย ของพ่อกษัตริย์ โสธาดานะครับ พ่อของพระเจ้าชัยวรมันคนสร้างไว้ สมัยนั้นตำราเขาบอกว่ากลัวลูกมันไม่มีกินไม่มีอยาก หาเที่ยวหาเตะสมัยโบราณทำอะไรไม่รู้ พ่อต้องมาทำแทนให้ กูกระสิง โสธารา นครกูกระสิง มาเดือดร้อนพ่อ ตรงนี้ ไม่ใช่เป็นเหมือนเลยกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ข้าวพ่อเลย เหล็กไหล สวยมากเก่าแก่ เขาอยากเอาให้ เล่น องค์นี้ให้อยู่ใน ยุคไอ้ธราวดี ธราวดีปู่ปู่ก็ไม่ได้กิน วิ่งหัวหดเหมือนกัน โสธาดา สมัยเก่า นะ ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ายิงไม่ออก ยิงมันก็ยิงไม่ออก โสธาดา อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ร้านพระเขาพอจะพอรู้อยู่หัวโตๆเงี้ย นะ นี่ลายนิ้วมือไม่มีเจาะไม่มีอะไร ร้านพระก็ดูอยู่ ก็หลายหลายบาทอยู่ นะ เรื่องนี้ ของคุณแม่เขา เก่าแก่ลงน้ำมันแล้วแห้งละนะ อันนี้ก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วไหลแล้ว สีลงเลยแห้งละปุ๋ยเลย อันนี้ก็เยอะหน่อยนะ สีก็ดี ร้านผ้าเขาจะพอรู้อยู่ตรงนี้ ถ้ำกองเพล หลวงปู่เขาปลูกเสกบางครั้งคนไม่รู้แกแก ไอ้นี่ก็เอาผ้าให้ปลูกเสกเลย ให้แกมาเป่าทำออกมา บอกว่าเป็นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวเลย ที่จริงคนแก่เขาก็ไม่รู้ แต่ว่าองค์นี้พระศิวลีแกตั้งใจ ตั้งใจจะทำทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึก พระศิวลี สำหรับตัวท่านท่านบอก ก็เลยมีราคาเยอะหน่อย เพราะว่าแกตั้งใจทำเองก็เลยได้ใส่กรอบ ปิ้งปิ้งนะ ธรรมดา ก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอันนี้รุ่นนี้ก็มาทำใหม่นะ แต่ก็ราคาเยอะ ปุริทันโต ปิ้งปิ้ง เก่า เก่าแก่ ก็เยอะเหมือนกันราคา เยอะทุกองค์ฮะ องค์นี้ก็เยอะเนี่ย ก็สวยเลย ดูดิ ตีตี ก็เอาไปเที่ยวไม่ได้ใกล้ มันต้องเป็นรุ่นของอีกของแท้จริงๆมันจะเป็นเนื้อ ช่างฝีมือ ของ ทาปุ๋ยปุ๋ยไว้ ก็แพงกันนะ เริ่มขาวแล้ว ตีตีตี นะฮะ รุ่นนี้ ร้านพระทั่วไปเขาพอจะรู้จักอยู่ หมดองค์นี้ ราคา ไอไอตัวนี้เขาวิ่งมาไหม ไอหายมัน นี่นี่ว่า โอ้โหน้ำหนักนะ ต้องเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้ว วัดค่า ขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์ มีได้ตีออก อ่ะ ไอตัวปัญหานี้ก็มีแต่ว่ารุ่นใหม่นะรุ่นนี้ปีห้าศูนย์ สิบกว่าปี อันนี้หกแปด เอาแค่นี้ก่อนนะครับ กินกระท้อก่อน